หยุดนะ จับเอาไว้ จะไม่ไป
เจ้ามันสะเพร่าจริงๆ
เนรอง ไป่อี้ถังถูกข้าฟันแล้ว คงไม่พ้นอันตรายแน่
แต่เจ้าไม่เห็นมันตายกับตาข้าอดห่วงไม่ได้
ข้ายิ่งเป็นห่วงใหญ่ นายรองลองคิดดูนะตอนนี้ทางการเพ่งเล็งเรา ถ้าไป่อี้ถังไม่ตาย คนแรกที่เข้ามาหาต้องเป็นข้า
เจ้ากลัวเหรอ
ข้าไม่ได้กลัว แต่สถานการณ์อย่างนี้ ไม่มีเรื่องจะดีกว่าใช่ไหม
ด้วยสติปัญญาของเจ้าน่าจะเล่นงานไป่อี้ถังได้
ครับ เจ็บใจจริง มีชอบก็เอาคนเดียว พอมีปัญหาปล่อยข้าแก้ไข
แต่เท่าเหอเหล่าติงทะเลาะกับท่านอีกเลย พักนี้ข้ารู้สึกเหล่าติงเสียมารยาทชอบเถียงกับไต้เท้าเหอ
เจ้าหุบปากซะ ฮะ เรื่องอย่างนี้จะไม่ควรจะเห็นแล้วก็ไม่ควรจะรู้ด้วยเจ้า เฮ้ย จนเชียน เรื่องที่เจ้าเห็นเมื่อกี้อย่าให้เหล่าติงรู้เป็นอันขาด
เพราะอะไรอ่ะ เหล่าติงเป็นแค่พ่อบ้านเอง
เฮ้ยจนเชียนให้เจ้าทำอะไรเจ้าก็ทำไปเถอะนะไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นนะรู้ไหม
ข้าทราบแล้ว
ไอ้จวนจะสว่างแล้วจะลองไปดูที่เรือนสายฝนว่าไป่อี้ถังตายหรือว่ายังอยู่
ครับ ครั้งนี้ต้องขอบคุณท่านหมอแล้วนะ
ไม่เป็นไรตามสบาย ไปละ
ภาษาเก่งนะหมอแบเนี่ย
หมอปากแบะ
พระเจ้าฟังนะ จอมยุทธไปยังไม่ได้สติพระเจ้าต้องเฝ้าเอาไว้ดีนะพอพ้นขีดอันตรายแล้วก็ไม่เป็นไรแล้วล่ะ รู้ไหม
ครับ
อะไรนะ ไป่อี้ถังยังไม่ตายเหรอฮะ
ครับ จริงอยู่ยังไม่ได้สติ แต่โอกาสจะรอดมีมาก ไต้เท้าเหอ ต่อไปเราควรทำยังไง
ไปตามไปอีเจี๊ยมา
ไต้เท้าเหอจะให้พี่ใหญ่
ข้าสั่งให้ทำก็ทำเถอะนะไม่ต้องถามมาก
ข้ากลัวเรื่องเดือดร้อนจะมาถึงท่านสิ
ถ้าข้าไม่ทำอย่างนี้จะเดือดร้อนยิ่งกว่านี้นะ จะต้องให้ไปอีถังไม่มีวันได้พูดอีกเลย
เจ้าไม่ใช่คนลอบฆ่าข้าเมื่อคืนนี้ เจ้าคืออินทรีดำเหรอ
จะหนีไปไหน
ถ้าข้าไม่แกล้งบาดเจ็บ เจ้าคงไม่มานะ เมื่อมาแล้วอย่าคิดจะหนีไปได้ข้าจะแก้แค้นให้อาจารย์ ไม่ต้องตาม ช่าง เสียงของมันรู้สึกคุ้นๆหู เขาว่า ใช่แล้ว ชายหนุ่มที่ออกจากตระกูลเหอเมื่อวานนี้
จริงสิจอมยุทธไปเขาสืบได้ว่าเขาชื่อไปอีเจี๊ย
ไปอีเจีย
จอมยุทธในบาดเจ็บนะ
ขอบคุณใต้เท้าที่เป็นห่วงบาดเจ็บเล็กน้อยไม่เป็นไรมาก
บาดเจ็บเพราะอินทรีดำใช่ไหม
พูดไปน่าอาย เพราะข้าอารมณ์ไม่ดีดื่มเหล้าจนเมามายถูกหญิงโบ้งดำทำร้าย ใต้เท้าทำไมใต้เท้าถึงมาฉีโจวล่ะ
ตอนนี้อีก2 วันจะครบกำหนดประหาร ข้าร้อนใจจริงๆจอมยุทธไป เรื่องที่เจ้าสืบมาได้พอจะบอกข้าได้ไหม
ครับใต้เท้า
อะไรนะ แม้แต่เจ้าก็ล้มเหลวอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย
ใต้เท้าเหอยังมีโอกาสอีกนะ
ก็จริง เรายังมีโอกาสอีก แต่เสียดายไปอีถังจะไม่ให้โอกาสเรา เจ้าเห็นไหม ทั่วบริเวณนี้มีสายลับคอยจับตาดูเราอยู่ เราจะทำอะไรก็ไม่สะดวกแล้ว
แต่เท้าเหอ ข้าไม่เข้าใจเลยถ้ามีอิทธิพลและอำนาจในฉีโจวเนี่ยท่านต้องกลัวอะไร
เฮ้ยอะไรที่เจ้าไม่รู้ก็อย่ารู้ดีกว่ามั้ง รู้มากไปอาจจะตายได้ทุกเวลานะ เจิ้นเชียน จับตาดูไปอีถังต่อไป มีความเคลื่อนไหวอะไรมารายงานข้าทันที
ครับ
อีเจีย 2-3 วันนี้เจ้าลงไปชั่วคราวนะคอยดูสถานการณ์เอาไว้ พวกเจ้าไปได้แล้ว
ครับแต่เท้าเหอ
ครับใต้เท้าเหอ
เฮ้ยฉันยิง
นายรอง
ว่าไง ตอนนี้เปาหน้าดำ มาจากศาลไข่ฟงมาสอบคดีที่นี่แล้ว
ฮะมาเมื่อไหร่นายรอง
เพิ่งมา
งั้นก็ยุ่งกันใหญ่แล้วสิ
พระเจ้าละ
นายรองทำไมพูดอย่างนี้
แต่วันนั้น จะไม่รับงานของเหยียนซื่อฉีสถานการณ์คงไม่เป็นอย่างนี้
ก็ใครจะรู้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้เล่านายรอง ความจริงตอนนั้นข้าขอความเห็นท่านแล้วนี่นะฮะ
ช่างเถอะ ตอนนี้กลายเป็นอย่างนี้โทษใครมันก็ไม่มีประโยชน์ ในรูปการนี้เราจะต้องเตรียมหาทางหนีทีไล่ ก่อนที่เรื่องมันจะเกิดขึ้นเราต้องรีบไปจากฉีโจวนำทรัพย์สินทั้งหมดจัดการขายไปซะ
คืออย่างนี้นะเราจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง
รีบไปจัดการ
นายรอง
ขัดคำสั่งข้าเหรอ
ไม่กล้า
ครับไต้เท้าเหอข้าจะไปจัดการเดี๋ยวนี้
เอเจี๊ย
มีอะไรครับไต้เท้า
ข้า จริงสิ ทำอะไรก็ต้องระวังด้วยอย่าฝืนในตัวเอง ถ้าผิดสังเกตก็อย่าลงมือ ปลอดภัยเอาไว้ก่อนดีกว่ารู้ไหม
ทราบแล้วครับ
ความจริงเข้ามาหน้าให้เขาไปเลย ตอนนี้ทางการเริ่มจับตามองถ้าเกิด
นี่ จะไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอกนะ อีก2 วันข้าจะไปจากฉีโจว 2-3 วันนี้มันมีอะไรค้างๆอยู่ก็รีบจัดการซะ
ครับนายรอง
เดินสิ
ฮะ เจ้าเชียนทำไมเนี่ย
นายรองเคนเขาแอบฟังอยู่ค่ะ
งั้นเหรอ
เจ้าเชียน นายก็เคยสั่งเจ้าแล้วยังไงทำไมไม่เชื่อฟังข้า
แต่ท้าวเหอมีพระคุณใหญ่หลวง ข้าจะไม่ให้ใครคิดร้ายต่อท่านหรอก
อ๋อเจ้าพูดอย่างนี้แสดงว่าจะรู้เรื่องมากมาย
จะเป็นใครกันแน่ฮะ ทำไมถึงได้บีบบังคับไต้เท้าเหอ
นี่เจ้าเชียนเจ้าอย่าถามเลยนะ
ไต้เท้าเหอ ข้าอยากรู้อยากรู้จริงๆ
มันจะไม่ต้องรู้ และไม่ควรจะรู้ด้วย
ช้าก่อน นายรองปล่อยเขาไปเถอะได้โปรดปล่อยเขาไป
เอาตัวไป
เดินสิ
ไต้เท้าเหอ บอกกับข้าสิ
บอกให้ไปไงเล่าไป
ช่วยข้าด้วยสิไต้เท้าเหอไต้เท้าเหอ
ไปสิ ทำไมสอดรู้สอดเห็นคงไม่พบจุดจบอย่างนี้หรอกนะ
เจ้ากระติงเป็นอะไรกันนะ
อยากจะรู้ไปถามยมบาลดูสิ เฮ้ย ฮะ เจ้าเองเหรอหลิวเสี่ยวปิง
เจ้าเป็นใคร ทำไมถึงรู้จักข้า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
อย่างนั้นหรือ
หญิงชุดดำนั้นเป็นใคร ใช่อินทรีดำไหม
ไม่ใช่ แต่เท่า เขาถูกเหล่าติง บงการอยู่
เหล่าติง ใครคือเหล่าติงล่ะ
เขาก็คือ พ่อบ้านรับใช้ ใต้เท้าเหอ ไม่นะไม่นะ ข้าขอร้อง ข้าขอร้องละ นางจะต้อง ช่วย แต่เท้าเหอ แต่ ได้เท้า ช่วย
เจิ้นเชียน เจิ้นเชียน
<laughs> เหลียวเซียวปิง ข้านึกแล้วเจ้าต้องมาหาข้า
ที่ข้ามาหานั้นไม่ใช่เจ้า ข้ามาหาอินทรีดำ
ข้านี่แหละอินทรีดำ
เหล่าติงคืออินทรีดำ
ฮ่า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  ตอนนี้ใครเป็นอินทรีดำอินแดงอะไรก็ไม่สำคัญนะฆ่ามันซะ
เหลียวเซียวปิงอย่าดิ้นรนอีกเลยดีกว่านะเตรียมตัวตายได้แล้ว
เฮ้ยเจิ้นยิง รู้ไหมว่าเจิ้นเชียนตายแล้ว
ข้ารู้
ก่อนเขาจะตายเนี่ยเขายังเป็นห่วงเจ้าอยู่ เขาบอกว่าเจ้าเนี่ยถูกเหล่าติงวงการอยู่ เขาขอร้องให้ข้ามาช่วยเจ้าเผยเจ้นยิง เจ้ามันเพียงหุ่นถูกเขาใช้เป็นเครื่องมือเท่านั้น
หุบปากซะ เรื่องของข้าข้ารู้ดี จะไม่ต้องมาสารแหน่ ตายซะเถอะกู้ฟง
律法不會判做奸。